สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาล่าท้าผีในด่านแคมป์เล็กกันนะครับ quest ก็จะมี ดีมาจากไหนวะเฮ้อ quest ก็จะมีใช้ EMF ใช้เทียนแล้วก็หลบหนีระหว่างการล่านะครับไปะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ เราจะเล่นตรงแคมป์ไฟ เข้ามาจุดเลยครับตรงนี้ โอเคสวยเปิดเบเกอร์ด้วยโอ้โหแม่งโคตรมืดเลย แต่ผีอย่าเพิ่งล่านะจ๊ะ อาจารย์เย็นๆนะจ๊ะโอเคสวย ไปรอผีล่าครับแค่นั้นแหละ ไปเอาเกลือก่อนแป๊บนึงนะเพราะว่าเราต้อง test Wraith นะครับทุกคน เอาเกลือมาโรยนะนี่เลยสวย หิมะตกด้วยเจอฮันตูปะเนี่ยอยากเจออยู่นะ อยากเจอฮันตูอยู่นะผมอะ เอาแล้วฮะ ทีนี้เราก็รอผีล่านะครับมายังวะยังไม่มาเหรออุ้ย เฮ้ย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 โอนี้โอนี้โอนี้ นี่แน่ โอนี้นะฮะตัวนี้สวย เมาเมาเมาโอ้ยเมาฮะตัวนี้โอเค โอนี้โอนี้โอนี้ มาแล้วเนาะโอ้ยผมลืมเอากล้องมาทุกคนโอ้ my god แย่จังเลย โอ้ shit เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยนอนนอนนอน อันนั้นนอนอยู่แล้วเหรอสวย โอเคครับทีนี้เราก็เอากล้องถ่ายรูปมานะฮะแล้วก็ กางเขนใช่ไหม เอากล้องมาแล้วก็เอากางเขนไอ้กางเขนไม่ต้องดีกว่า เอาเทียนแล้วกันเพราะว่า มี quest เป่าเทียนนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยววางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผีมันเกิดตรงนี้ ถ่ายรูปกัน เอ้ยเอ้ยโอเค ไปเอาธูปมาเพิ่มด้วย เอาธูปแล้วก็เอา กางเขนมันจะได้ใช้เหรอผมก็ไม่รู้ แต่เอา EMF มาแล้วกันนะฮะโอเคสวย ผมไม่รู้มันจะเป่าเทียนหรือเปล่าตัวเนี้ย เอาเปิดปิดเบเกอร์เหรอ เอาปิดทำไม ไม่เข้าใจเลย เฮ้ยมันโยนของครับ แถวๆเนี้ย โอเค EMF ทำงานแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ โดยเปิดไฟก่อน อยู่เต็นท์นี้เหรอ ผมก็ไม่ชัวร์ว่ะ เดี๋ยวสวิตช์ไฟอยู่ไหนเนี่ย โอเค เต็นท์นี้ป่ะ ผมไม่รู้ว่าเต็นท์ไหนเนี่ยดิ อ้าวแม่งมาแล้ววะ อ๋ออยู่ข้างหลังครับ ติดแล้วมั้งนะผมว่า อุ้ยตายแล้ว ผมต้องเสียทูบอ่ะ ติดป่ะ เอ้ยสวยเอ้ยเอ้ย เดินติดแล้วเดินติดแล้วเดินติดแล้วเอ้ยอุ้ย เฮ้ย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  โอ้โหใจเย็นใจเย็นหัวร้อนแล้วผีหัวร้อนผีหัวร้อน โอเคเหลือเป่าเทียนครับ ก็เหมือนกับว่าจะอยู่เต็นท์ข้างในนะตัวเนี้ย เหมือนจะอยู่เต็นท์ข้างในอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเต็นท์ไหนอ่ะ เอ้ยสวยเอ้ย quest ผ่านแล้วเอ้ย โอเคทุกคน ทีนี้ก็เหลือแค่ปั๊มรูปแล้ว เดี๋ยวเหมือนอยู่เต็นท์นั้นใช่ปะ เดี๋ยวผมไปเอาธูปก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่ใช่ธูปดิเอากางเขนพูดผิดเอ้ย ดีดอะไรวะวันนี้ ดีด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 มากครับ โอเคทุกคนมันอยู่เต็นท์นี้วางไปเลยครับ วางไปเลย2อัน โอเคทีนี้ก็เอาธูปมาเตรียมไว้แล้วก็เอากล้องถ่ายรูปมา standby ถ่ายรูปกางเขนนะครับ ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ไป ไม่น่ามีแล้วแหละส่วนถ้าจะปั๊มรูปมันก็ปั๊มได้เว้ย แต่ว่าเรามีทุกอย่างแล้วนะสิ ผมโรยเล่นๆก็ได้ตรงนี้ กล้องถ่ายรูปอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กล้องถ่ายรูปเหรอ อ้าว ผมโยนไปไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบใหม่ก็ได้วะ โอเคมาหยิบใหม่ก็ได้ โอเคทุกคนก็ง่ายๆนะก็รอเราก็แค่รอกางเขนไหม้แค่นั้นแหละ ยังไม่ไหม้แต่ว่าเทียนอะ แต่ว่าเทียนดับไปแล้วโอ้มันปิดเบรกเกอร์ครับ เออปิดทำไมไม่เข้าใจ โอเค ก็รอมันล่าครับ ไอ้รอกางเขนไหม้ดิ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับรอแค่ว่ามันไหม้ก็พอแล้ว เว้ย โอ้โห เหมือนกางเขนจะไม่ได้ใช้ว่ะงั้นไม่ใช้ก็ได้วะ อุ๊ย โอ้โห มันไกล ไม่ดีเลยว่ะ ผมว่าให้มันเหยียบเกลือแล้วก็ออกไปเลยดีกว่านะ อุ้ย วิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกิน โอเคหยุดล่าพอดีครับ มันเหลือตั้งหลายรูปเนี่ยดิ โอ้ยมันระเบิดหลอดไฟแล้ว เหลือประมาณ4รูปเอ้ย3ดิ เหลือ3รูป ไปเอาธูปมาอีกอันหนึ่ง เอาธูปแล้วเกลือครับ พอป่ะเนี่ยเอ้ยพอดิพอ ก็เหมือนเดิมอ่ะผมจะล่อมันเหมือนเดิมครับ เปิบเปิบเปิบแค่นั้นแหละ แต่มันระเบิดหลอดไฟเนี่ยดีปัญหา ฮะ โอ้โห เอ้าอีเวนต์เหรอ โอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยดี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  ดีดีดีเออดีแล้วดีแล้วอีเวนต์แบบนี้ดีแล้ว ผมคิดว่าล่าเว้ยผมก็ตกใจเดี๋ยวมันล่าไวขนาดนี้ โอเคแต่ว่า ความโชคดีเนี่ยก็คือว่ามันอะอีเวนต์แบบว่าเดินได้นะครับ นั่นหมายความว่า มันเหยียบเกลือให้ผม ไปแล้ว โดยที่ผมไม่ต้อง เสี่ยงตายเลยนะครับแต่ว่าเสียธูปไปแล้วผมคิดว่ามันล่าเว้ย ผมก็เลยลั่นธูปไปโอเคผีเป็นโอนี้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นโอดี้นั่นเองนะครับผม รูปถ่าย59ดอลนะฮะเออว่ะผมลืมหากระดูกอีกแล้ว ไม่ <laughs> ผมลืมหากระดูกอีกแล้วว่ะทุกคน <laughs> กระดูกบอกไอ้สัสแล้วบอกคลิปที่แล้วจะหากรูเย็ดเค แมง เอางี้แล้วกันนะเจ้ากระดูกน้อย เดี๋ยวเราไปเจอกัน ในโหมด professional นะฮะ โหมด professional แล้วเจอกันเจ้ากระดูกน้อยเพราะว่า ด่านที่ผมจะเล่นต่อไปนี้เนี่ยก็จะเหลือ4ด่านมันก็จะมีด่านแคมป์ใหญ่โรงเรียนคุกแล้วก็ซันนี่ นั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้เจอกระดูกอีกต่อไปแล้วโหเศร้าเลย โอเคนะครับเวลาที่ทำได้ก็จะเป็น7นาที30วินาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เร็วนะครับอยู่เต็นท์เหลือง ผมลืมหาจริงนะเนี่ยทุกคนสาระเลยลืมไปเลยอ่ะกระดูกอ่ะ กระดูกบอก กูเศร้าเลย โอเคนะครับสาเหตุที่ว่ามันเป็นโอนี้นะในเกมนี้เพราะว่าตั้งแต่ที่มันล่าครั้งแรกนะครับผีตัวนี้ ปรากฏตัวนานมากนะครับในขณะที่มันล่าทุกคนลองสังเกตดูนะครับ คือแบบ มันจะเห็นชัดเจนมากๆเลยตอนล่าเห็นแบบว่ากำลังเดินมา กำลังเดินมาหาผมแบบ คือมันเห็นชัดอะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะก็เหมือนเดิมอะผมอะไม่มีหรอกสคริปต์อะผมอะด้นสดอย่างเดียวเว้ยมันก็อาจจะมีอะไรไอ้คำพูดผมอาจจะฟังดูแปลกๆอาจจะฟังดูแปลกๆแบบมันพูดอะไรของมันวะอะไรเงี้ย ผมก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วกัน เอาเป็นว่ามันปรากฏตัวนานกว่าปกติ แค่นั้นแหละ คือถ้าเป็นผีปกติมันก็จะแบบ กระพริบ กระพริบกระพริบแต่ว่าโอนี้อ่ะมันจะ กระพริบ ไม่ถี่ส่วนมากจะปรากฏตัวให้เห็น ซะส่วนใหญ่ประมาณนั้นนะครับ โอเคถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ เจ้ากระดูกน้อยที่ถูกลืมด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ